องกระปุก ห้าร้อยบาทครับสองกระปุกห้าร้อยบาทครับผม
พี่เอาสองกระปุกเลยมันคุ้มกว่า กระปุกเดียวมันสองร้อยเก้าสิบดิ
เอาสองกระปุกไปเลยก็ได้ครับผม
หรือว่าเอาค้ากับอะไรก็ได้
เอาค่ากับแชมพูก็ได้นะครับเฉพาะทรีทเมนต์ก็ได้
อืม เอาผักมา
เอาก่อนเลย
อีกตัวกินบ่ สั่งยาสีฟันครีมอาบน้ำสองขวดเท่าไหร่คะอีล่าสกินมินได้นะคะกดลิงก์ที่ปัก
ห้ามเมาด้วยครับพี่น้อง ไม่ได้ขายเพิ่น
อ๋อ
ฝากผสมกับผิด
ว่าให้เมาติ
ผสมกันมา
มันเหลือแค่สองร้อยขวด
เมา
หามเมาเด้อพี่น้องซื้อได้คนละสามขวดเท่านั้น
มาด้วยค่ะ กินข้าวด้วยค่ะ
ต้องเสียดายเรื่องเหมือนหาง่ายเนาะบ่มีขาย
พี่พี่
อืม
นี่ก็พูดทาง
เอาบ่
เออ
ไม่ได้เอาไปขายหน้างานเนี่ย
บ่พอ
มันไม่พอ
มันจะขายออนไลน์กับพอ
ถ้างั้นก็ทุกคนก็ต้องสั่งแล้วแหละ แต่ว่าหน้างานมันไม่มีขายนะคะแม่แม่กินกับทรีทเมนต์ได้เลยค่ะ กดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลย แจ้งแอดมินได้เลยนะคะ
คลองกันคลองกระเดกเอากลับมาแพ็ค
เซตผัวเมีย ฟิวผู้เฒ่าท่ารูปเนาะ
แม่เธอแย่งพูดก็อดพูด ลืมไหมจะพูดอะไร ไม่ได้พูด
ยูนิโคเหรอ
อันนี้ยูนิคอร์น
อืม สวย
เอามาห้าสี
ทรงมันสวยดี
อาร์ตบอกพี่โต้งไม่บอกอาร์ตอาร์ตใส่ไม่ได้สักตัว ขยายด้านข้าง
ช่วงหลังๆนี้เราผิดบังตลอดเลย
เรื่อง
ก็ไปเสือแล้วใส่ไปเลย
อืม
คือเสือเบอร์ L จังสิแม่
ยาสีฟันสองหลอดได้เลยแม่งา
ไปบอกเขาว่า สั่งเบอร์ L ได้เบอร์
แม่ อันเก้าสิบเบิดแล้วแม่ว่า
ว่า
เดี๋ยวนี้ฟันถือครับพี่น้องมานี่
สองหลอดสาม
สามร้อย
ปกติสามร้อยห้าสิบป่ะ
สามสามร้อยห้าสิบ
โอ้ยลดอีกห้าสิบบาทคนตี
ราคาจริงๆเลยคือสี่ร้อยกล่องละสองร้อยสองกล่องสิ
แล้วลดอีกติ
อืมลดลดเราลดปกติเราจะลดเลย
จากน้อยสิว่ายังสองหลอดร้อยติ
มวยบอลกระจกดักคนตัว
รถดีปานเห็นขายอีกว่ามันหยังเด้อพี่น้อง
เก่ง
เออ
วัดบางหันนี่สามร้อยยี่สิบ
ไม่ไม่วันวันนี้เป็นโปรโมชั่นวันวาเลนไทน์พิเศษยาสีฟันสองหลอดสามร้อยเท่านั้นแม่ตุนเลย เพราะว่าปกติมันมันราคาจริงๆมันก็คือสี่ร้อยหลอดละสองร้อยใช่ไหมแล้วเราเวลาเราขายในไลฟ์มันก็จะเหลือสามร้อยห้าสิบ
ไม่สักเลย
แคปไปเลย
วันนี้ก็คือสามร้อย
เรามาทำ
ที่สำคัญก็คือส่งฟรีนะจ๊ะพี่น้อง
ส่งฟรีแล้วก็รอบรอบที่แล้วที่พี่บอยไลฟ์ขายก็แอดมินก็กำลังทยอยส่งอยู่นะคะ
ส่งฟรียกเว้นเก็บปลายทาง
พี่ พี่น้องว่าอันเก่าบ้างให้ใดอยู่ใครอีกแล้วว่า
อืม
ต้องจ่ายชัวร์มันเอาค่างานย่ายไงมันต้องกินตรงสาม
แพ็คแพ็คว่าทัน
แทบบ้าน
แบบนี้
บอละเมื่อกี้อั่นไอายไหลสองมือต่อกันน้ำเด
อืม
คือ
ขนาดพนักงานแพ็ค
อ๋อออมของแม่เมื่อคืนเหรอ
มาอีกสี่คนคนนี้อยู่บ้าน
เดี๋ยว
หลัง
อืม หน่อไม้อร่อย อาร์ตกิน
กินเขา
อาร์ตไม่กินอะไรเลย
กิน
กินเขาว่าไงพี่โต้ง
มันยังกิน
ฮัลโหลครับ
กับเพื่อน
ได้ครับ ไก่ต้มครับผู้จัดการครับ เรื่องแขกไม่ได้รับครับ ครับครับ จังหวัดอะไรฮะ ชลบุรีแสนหกครับ ได้แล้วควร add ไลน์โต้งนะเดี๋ยวต้องส่งรายรายละเอียดให้เลยนะโชว์สองชั่วโมงครับ ครับชื่อชื่อคุณอะไรนะชื่ออะไร คุณมะเฟืองนะโอเคคุณมะเฟือง add ไลน์กันนะครับครับ ครับสวัสดีครับ
สุขสันต์วันแห่งความรักจากลอนดอนค่ะ
อืม